ศิวัตรเด็กชายผู้สร้างสรรค์ ในเมืองเล็กๆ ที่ชื่อลพบุรี มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อศิวัตรเขารักสองสิ่งมากที่สุดในโลก นั่นคือการวาดภาพระบายสีน้ำที่สวยงาม และการสำรวจโลกมหัศจรรย์ในคอมพิวเตอร์ของเขา ศิวัตรฝันเสมอว่า วันหนึ่ง เขาจะสามารถผสมผสานสองโลกนี้เข้าด้วยกัน ที่โรงเรียนศิวัตรเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ช่วยตัวน้อยของคุณครูแอปเปิลเขาไม่ใช่ครูจริงๆ แต่เขาชอบช่วยเพื่อนๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บนแท็บเล็ตของพวกเขา และแสดงวิธีสร้างงานนำเสนอ และงานศิลปะดิจิทัลที่น่าทึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ค้นพบเครื่องมือวิเศษที่ชื่อว่า Canva มันเหมือนกับผืนผ้าใบดิจิทัล ที่เขาสามารถวาดภาพด้วยแสง และพิกเซลแทนพู่กันและน้ำ เขาใช้เวลาหลายชั่วโมง ในการสร้างสรรค์งานออกแบบที่มีชีวิตชีวา รู้สึกเหมือนเป็นศิลปินดิจิทัลตัวจริง เขาไม่ได้เก็บเวทมนต์นี้ไว้กับตัวเองคนเดียว ศิวัตรเริ่มทำช่อง YouTube เล็กๆ และกลายเป็นครูศิวัตรเขาสร้างวิดีโอสนุกๆสอนคนอื่น ให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้ความคิดของพวกเขากลายเป็นจริง เมื่อเขาโตขึ้น ทักษะของศิวัตรก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย เขาย้ายจากบ้าน เกิดไปเรียนต่อเกี่ยวกับธุรกิจและการศึกษา เขาเรียนรู้วิธีการจัดการโครงการใหญ่ ๆ และการเป็นผู้นำทีม โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในการเรียนรู้เสมอ เขาได้เป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เปรียบเสมือนกัปตันของเรือ ภารกิจแรกของเขา คือการทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและสีสัน เขาทำงานร่วมกับคุณครู แสดงให้พวกเขาเห็นถึงวิธีการใช้เทคโนโลยี เพื่อทำให้บทเรียนน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น ลองจินตนาการว่าเราสอนประวัติศาสตร์ด้วยสไลด์โชว์ที่เดินทางข้ามเวลาได้สิครับ เขากล่าว จากนั้นเขาก็ย้ายไปโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยี ที่นี่เขารู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านอย่างแท้จริง เขาช่วยนักเรียนเรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่การสร้างเว็บไซต์ ไปจนถึงการสร้างสรรค์งานศิลปะดิจิทัลที่น่าทึ่ง เหมือนกับที่เขาชอบทำ เขาสอนพวกเขาว่าเทคโนโลยีไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของโค้ดและวงจรไฟฟ้า แต่มันคือเครื่องมือสำหรับความคิดสร้างสรรค์ เขาแสดงให้พวกเขาเห็นถึงวิธีการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ไม่ใช่เพื่อมาแทนที่ความคิดของพวกเขา แต่ในฐานะคู่หูที่จะช่วยให้พวกเขาสร้างสรรค์ในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยจินตนาการมาก่อน จากเด็กชายตัวน้อยในลพบุรี ผู้มีความรักในศิลปะและคอมพิวเตอร์ ศิวัตรได้กลายเป็นผู้ชี้นำให้กับผู้คนมากมาย เขาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าด้วยความหลงใหลและความปรารถนาที่จะแบ่งปัน คุณสามารถผสมผสานสิ่งที่คุณรัก เพื่อสร้างอนาคตที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเอง แต่เพื่อทุกคนรอบข้าง